ไม่สูงค่ะ ยินดียินจมค่ะอ้อ ขอบคุณนะเจ้าวันนี้บัดใจกินขนมเส้นนะเจ้าวันนี้กินก๋วยเตี๋ยว เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนะเจ้า ก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยว ก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยว มีถั่วงอกมีผักเก็มมีผักดองตัว เนี่ยมีผักกาดดอง มีถั่วงอกใส่เข้าไปสูนเข้าไป กินตัวกันเจ้า กินตัวขอกลก่อนเนาะขอกลก่อน มักอันใดก็กินอันนั้นนะเจ้าชอบอะไรอย่างเราก็ต้องกินอันนั้นแล้วเราจะมีความสุขมากนะเจ้า อันนี้บ่ตอบแล้วเนอะว่าโอเดตมักบ่มักนะเจ้า น้ำเงี้ยวเนี่ยนะมักบ่มักนี่บ่ตอบแล้วนะเจ้าอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยเปลี่ยนสีเล็บมาแล้วนะเจ้า สีส้มสีแดง สีส้มกับสีแดง เจ้า เดี๋ยวให้ดูว่าน้ำเงี้ยวก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยวเจียงไฮ้น่ากินก็เดี๋ยวจะให้ดูนะเจ้า นี่เจ้า ก๋วยเตี๋ยวน้ำงิ้วเจียงไฮ้เจ้า มัก อร่อยแล้วก็ลำตัวอี แล้วก็มีพริก ขั่วตัว อ่ะช่วงแก๊พริกขั่วนี่ซ้อมเพลงไปตัวนะเจ้า ผัวเปิ้นในเหล่าหลีแต่ขี่รถโฟวินมีเงินเต็มทนผัวเปิ้นมอหาเงินนา ผัวเปิ้นมอหาเงินนาเปิ้นมีเงินหมื่นเงินแสนปันเมจ่ายเล่น ผัวเปิ้นในใจหลีแต่ซื้อสายขอคำปันเมจ่ายเล่น ลาดความเสียงหวานลีทอม ลาดความเสียงหวานลีทอมเมียเปิ้นนั้นใครเลยสั่งเปิ้นหมอซื้อปัน เดี๋ยวมันจะใกล้กินเดี๋ยวก่อน ลำ กลับไปคั่วเลย เอาต่อ ลาดความเสียงหวานลี่ถ่อม ลาดความเสียงหวานลี่ถ่อม เมียเปิ้นนั้นใค่ไหลสั่ง เปิ้นบ่ซื้อปัน อำเมิน หนังเจิงโผเฮา ตั๋วห้างอำเหล้า กิ๋นเหล้าเหล่สาว อำมอหาเงินเหมือนเปิ้น อำมอหาเงินเหมือนเปิ้น ปอมีเงินมากิ๋นเหล้าเหล่สาว ใค่ไหลผัวใหม่นาเอ๊ะ เป๋นป้อเล้งสะเท มีเงินเหมือนเปิ้น ลำ เหมาะก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยวเจียงฮาย ก้อนเลือด ดอกงิ้ว ดอกงิ้วเจ้า อำเมินหนังเจิงโผเฮา ตั๋วห้างอำเหล้า กิ๋นเหล้าเหล่สาว อำมอหาเงินเหมือนเปิ้น อำมอหาเปิ้นเหมือนเปิ้น หาเงินเหมือนเปิ้น ปอมีเงินมากิ๋นเหล้าเหล่สาว ใค่ไหลผัวใหม่นาเอ๊ะ เป๋นป้อเล้งสะเท มีเงินเหมือนเปิ้น อำเมินผัวเฮาก็เก่า อำเมินผัวเฮาก็เก่า ก้อยปามาถามเอาเฮา เลข 285 เจ้า ยินดียินจมนำนำ